สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวงซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับการพรีวิวซีรีส์เรื่องใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2023 part ที่ 3 กันค่ะ ซึ่งเป็น part ส่งท้ายปลายเดือนนี้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ป้าได้พรีวิวไปแล้วทั้งหมด 6 เรื่องด้วยกัน เพราะฉะนั้นใน part นี้จะมีอีก 2 เรื่องค่ะ ว่าแต่จะมีเรื่องอะไรแนวไหน มีนักแสดงขวัญใจของเราร่วมแสดงหรือไม่ เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see เรามาเริ่มต้นกับเรื่องที่ 7 กันดีกว่าค่ะ เรื่องนี้มีชื่อว่า Happiness Battle แนวของเรื่องคือระทึกขวัญลึกลับและดราม่าค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหล่าบรรดาคุณแม่และลูกๆที่ก่อสงครามบนโลกโซเชียลกันอย่างดุเดือด เพื่อทำลายความสุขของกันและกัน เหตุผลที่พวกเธอกระทำการสิ่งเหล่านี้เพื่อปลดเปลื้องตัวเองออกจากการถูกกดขี่จากเหล่าบรรดาคุณแม่ด้วยกันเอง อีกทั้งยังให้ได้ตัวตนที่แท้จริงกลับคืนมาอีกด้วย สังคมที่ต่างใส่หน้ากากเวลาเจอหน้ากัน ภาพอันสวยหรูของเหล่าบรรดาผู้ปกครองต่างพูดจาดี แต่ข้างหลังภาพกลับไม่เป็นอย่างที่คิด นอกจากนี้จะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นอีกหรือไม่ เราไปหาคำตอบทั้งหมดนี้ได้จากในซีรีส์เลยค่ะ นำแสดงโดย EL รับบทเป็นนางเอกของเรื่อง ร่วมด้วยชินซอยอน ชาเยรอน พัคโฮจู อูจองวอน และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อดังเรื่องแฮงบกแบทเทิลเขียนโดยชูยองฮา และเธอยังเป็นผู้เขียนบทซีรีส์เองอีกด้วย จับมือกับผู้กำกับคิมยุนชอนค่ะพล็อตของเรื่องมีอะไรชวนให้เราติดตามอย่างมาก โดยหยิบเอาประเด็นเรื่องของแม่กับลูกมาตีแผ่อีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้มีซีรีส์แนวนี้ประสบความสำเร็จไปค่อนข้างเยอะมาก และเป็นที่นิยมอยู่ช่วงหนึ่ง นี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตาเกี่ยวกับการให้ร้ายกันผ่านโลกโซเชียล แถมยังมีกลิ่นอายสืบสวนสอบสวนหน่อยๆอีกด้วย โดยจะเน้นไปที่เหล่าบรรดาตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาเป็นหลักเลยค่ะ เพราะทุกคนพร้อมที่จะฟาดใส่กันไม่ยั้งให้ตายกันไปข้างหนึ่ง โดยมีปมปัญหาหลักที่ลากพวกเธอเข้ามาพัวพันอีลุงตุงนาง ใครสามารถเป็นผู้ชนะในศึกสงครามนี้ได้ ถือว่ายืนหนึ่ง แต่ป้าเชื่อว่ามันคงไม่มาทะเลาะกันแค่บนโลกโซเชียลอย่างเดียวเท่านั้น มันต้องมีปมปัญหาใหญ่ที่แม่คนใดคนหนึ่งพยายามปิดบังความจริงเอาไว้ ถ้าเกิดถูกเปิดเผยขึ้นมาอาจทำให้ชีวิตของแม่คนนั้นพังได้ จึงนำไปสู่การสืบหาความจริงของเหล่าแม่คนอื่นๆ เพื่อที่จะเอามาเป็นเครื่องมือในการต่อรองค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นทางสังคมทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์หยิบมาถ่ายทอดนั่นก็คือการนำเรื่องไซเบอร์บูลลี่หรือที่เรารู้จักกันดีคือการกลั่นแกล้งปั่นยุยงสร้างกระแสในสื่อสังคมออนไลน์มาเป็น point หลักทำให้แฟนๆซีรีส์ที่รับชมเรื่องนี้ได้รับความรู้และตระหนักถึงข้อเสียภัยอันตรายที่จะมีผลกระทบต่อชีวิตของผู้ที่ถูกกระทำด้วย ซึ่งมันยังเป็นปัจจัยทำให้เกิดภาวะโรคซึมเศร้าหรือโรคอื่นๆตามมาได้อีกค่ะ ส่วนทางด้านนักแสดงนำถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ขนกองทัพนักแสดงหญิงมาไว้มากที่สุด และแต่ละคนเตรียมปะฉาดากกันทางด้านการแสดงอย่างเต็มที่ เตรียมระเบิดอารมณ์ใส่กันไม่ยั้ง ใครที่ชื่นชอบซีรีส์แนวนี้ไม่ควรพลาด ป้าว่ามันต้องแซ่บถึงใจแน่ๆค่ะ ใครมาทำลายลูกฉัน สามีฉัน ครอบครัวของฉัน หรือตัวฉัน มันต้องโดนเอาคืนให้สะสม รอดูจุดจบของเรื่องนี้ได้เลยค่ะว่าทางทีมผู้สร้างเขาจะตีความออกมาในลักษณะไหน มีอะไรให้ลุ้นตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นรับชมกันเลยทีเดียว กลิ่นมาคุลอยคุ้งขนาดนี้ยิ่งชวนให้น่าดูขึ้นไปอีกค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของบรรดาตัวแม่ทั้งหลายจะจบลงอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันพุธและพฤหัสทางช่อง ENA On Air EP 1 ในวันที่ 31 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น 16 EP ต่อจากเรื่อง Two to Love และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Prime Video ค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะคะ รับรองว่าเด็ดไม่แพ้กันกับเรื่องที่ 8 ค่ะ มีชื่อว่า Bitch X Rich แนวของเรื่องคือระทึกขวัญลึกลับ high school และดราม่าค่ะ แนวใกล้เคียงกันกับเรื่องที่ 7 เลย ในเมื่อเหล่าตัวแม่เขาก่อสงครามกัน ในเรื่องนี้ขอหลีกทางให้กับเหล่าบรรดาตัวลูกบ้างแล้วกันนะคะก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนค่ะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นนักเรียนที่ย้ายเข้ามาใหม่เพื่อเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมศึกษาชองดำอินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับเหล่าบรรดาลูกคุณทั้งหลายมาจากพื้นเพครอบครัวที่ร่ำรวย ซึ่งแตกต่างจากเธอโดยสิ้นเชิง เพราะเธอนั้นมาจากสถานะครอบครัวที่ยากจน วันหนึ่งเธอได้กลายเป็นพยานเพียงหนึ่งเดียวที่เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน ซึ่งคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์นี้นั่นก็คือลูกสาวทายาทตระกูลแชโบรุ่นที่ 3 มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและทรงอิทธิพลมากที่สุดในโรงเรียน เพื่อนร่วมชั้นของนางเอก พวกเธอทั้งสองคนอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากันที่โรงเรียน จึงเกิดเป็นเหมือนสงครามจิตวิทยาขึ้นสำหรับพวกเธอ ความจริงของเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร พยานหรือผู้ต้องสงสัยใครเป็นคนที่พูดความจริงกันแน่ และความสัมพันธ์ระหว่างพวกเธอจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นได้หรือไม่ เราไปร่วมลุ้นและหาคำตอบได้ทั้งหมดจากในซีรีส์เลยค่ะนำแสดงโดยอีอึนแซมรับบทนางเอกของเรื่อง เยรีเรดเวลเวตรับบททายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลแชโบที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโรงเรียน ร่วมด้วยอีจงฮยอก ยูจองฮู และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากเว็บตูนสุดเข้มข้นในชื่อเดียวกันเป็นผลงานของผู้กำกับพักซอนแจ ร่วมกับผู้เขียนบทซีรีส์ถึง 2 คนด้วยกันนั่นก็คืออีซอนจูและซัมมาอือคิมชิผู้แต่งเว็บตูนค่ะพล็อตของเรื่องมีความแปลกใหม่สร้าง wow factor ให้กับแฟนๆซีรีส์ได้อย่างอยู่หมัด ถึงความเข้มข้นแซ่บถึงพริกถึงขิงได้อย่างดีมากๆ ชวนน่าสงสัยน่าดูน่าติดตามสุดๆ เพราะยังมีอะไรอีกมากมายซ่อนอยู่ในเนื้อเรื่อง โดยเฉพาะเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนที่นางเอกเห็น เราไม่อาจจะรับรู้ความจริงได้ในส่วนนี้ว่าเธอพูดความจริงหรือโกหกกันแน่ ส่วนเรื่องระบบชนชั้นภายในโรงเรียนและเรื่องการบูลลี่กันของนักเรียนยังคงมีให้เราได้เสพกันเหมือนเดิม เพราะปัญหาเหล่านี้ยังไม่ถูกแก้ไขได้สักที ยังคงมีออกมาให้เห็นตามข่าวอย่างต่อเนื่อง ขนาดประเทศเกาหลีมีการทำซีรีส์ออกมาตีแผ่เยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ยังไม่เห็นทีท่าว่าจะลดน้อยลงไปเลย คงจะต้องเพิ่มมาตรการบทลงโทษให้หนักขึ้นภายในอนาคตค่ะ อย่าว่าแต่ประเทศเกาหลีเลยนะคะ ประเทศไทยเรานี่จากสถิติล่าสุดก็ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของโลกแล้วค่ะในเรื่องของการบูลลี่กันในโรงเรียนเนาะ จากคำโปรยบนโปสเตอร์หลักของซีรีส์มีใจความว่าฉันจะทำให้ชีวิตในโรงเรียนของเธอเหมือนตกนรกทั้งเป็น มันทำให้เรายิ่งอยากดูขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนทางด้านนักแสดงนำของเรื่องได้เหล่านักแสดงหน้าใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่เคยรับบทเป็นนักแสดงสมทบมาก่อน แล้วได้รับบทนำในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกอย่างนางเอกของเรื่องอีอึนแซม นอกจากนี้ยังได้ไอดอลสาวสุดโด่งดังอย่างเยรีหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ประดับแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลี Red Velvet มาร่วมแสดงนำด้วย นี่คือผลงานการแสดงชิ้นที่ 2 ของเธอที่ได้รับบทนำ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเคยรับบทนางเอกมาแล้วในซีรีส์เรื่อง Blue Birthday ในปี 2021 ค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับสาวกของสาวน้อยคนนี้ไม่ควรพลาดนะคะ รวมถึงนักแสดงชายหนุ่มสุดหล่อหน้าใสอีก 2 คนที่พร้อมมากระชากหัวใจของแฟนๆซีรีส์เตรียมรับมือกันไว้ให้ดีๆเลยค่ะ ป้าว่านักแสดงกลุ่มนี้เตรียมขึ้นมาเป็นว่าที่พระเอกนางเอกหน้าใหม่ของวงการบันเทิงเกาหลีได้อย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วความจริงทั้งหมดเป็นอย่างไรนางเอกจะสามารถต่อกรกับผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์ฆาตกรรมได้หรือไม่ ชีวิตของเธอในโรงเรียนแห่งนี้จะดีหรือร้าย เราไปติดตามกันได้ เริ่ม EP 1 ในวันพุธที่ 31 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ทาง WeVi มีทั้งสิ้น 10 EP และสามารถรับชมย้อนหลังแบบภาคไทยได้ทาง Monomax ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับซีรีส์ใหม่ 8 เรื่องประจำเดือนพฤษภาคมที่ป้านำมาพรีวิวให้กัน ซึ่งถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีกองทัพซีรีส์ใหม่เยอะจุกๆหลากหลายแนวให้เราเลือกรับชมกัน ถือว่าดีทุกเรื่องเลยค่ะ ท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้ใครไม่มีแผนไปเที่ยวที่ไหนในวันหยุดก็นอนดูซีรีส์กันได้ยาวๆให้ฉ่ำใจไปเลย ถึงแม้จะมีดราม่าของ Netflix ในเรื่องการเก็บค่าบริการใหม่ให้ปวดหัวกันเล็กน้อย ป้าเชื่อว่าแฟนๆซีรีส์อย่างเรามีทางออกให้กับเรื่องนี้แล้วค่ะ กลับมาเจอกับป้าได้ใหม่ในเดือนหน้านะคะ ยังคงมีกองทัพซีรีส์ใหม่ทยอยออนแอร์อีกเพียบ เตรียมรับมือกันไว้ให้ดีเลยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรีส์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรรซีรีส์ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรีส์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับซีรีส์อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ